สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปลาทูนะครับ คลิปนี้เรายังอยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับกำลังมุ่งหน้าจากกุยบุรีไปที่ ทับสแกนะฮะคืนนี้เราจะไปนอนกันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางนะครับตอนนี้เข้าเขตอำเภอทับสแกแล้ว เดี๋ยวก่อนที่เราจะเลี้ยวไป ทางเข้าอุทยานเดี๋ยวเราไปแวะกิน มะพร้าว ไม่ใช่สิเราไปแวะกินวุ้นมะพร้าวที่อยู่ในลูกมะพร้าวกันนะครับที่ทับสแกอันนี้เคยมากินตั้งแต่เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ายังอยู่หรือเปล่า ไปกันเลยฮะ ค่าบริการผู้ใหญ่ 20 บาท เด็ก 10 บาท แล้วก็รถยนต์4ล้อ 30 บาทนะฮะ ตอนนี้คุณแม่บ้านกำลังไปจ่ายค่าบริการ ส่วนค่ากางเต็นท์เดี๋ยวไปจ่ายข้างใน
ไปแล้วขึ้นทางซ้ายค่ะ
วัดประชาสนธิ จอดรถเรียบร้อยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยาง เมื่อกี้เราเข้ามาจากทางนู้น เราก็ขึ้นเนินมา แล้วก็วนมาที่ลานจอดรถตรงนี้นะครับ ตอนนี้คุณแม่บ้านไปจ่ายค่ากางเต็นท์อยู่ที่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้านในซ้ายมือ คนละ 30 บาทเรียบร้อย แล้วก็สแตมป์พาสปอร์ตมาแล้วนะฮะ อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยาง 25 สิงหา 67 ตรงบริเวณทางเข้า น้ำตกนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นลานกางเต็นท์1ลานนะครับ คุณแม่บ้านบอกว่า มีลานกางเต็นท์อีก1ลานอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูกัน อ๋อ ด้านในที่พูดมาก็คือตรงนี้ มีกลุ่มใหญ่อยู่1กลุ่ม เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะกางตรงไหนดี อ๋อ ที่เราดูรีวิวมา ที่บอกว่าลานไม่ใหญ่แต่ว่าห้องน้ำอลังการมาก นี่ไง ห้องน้ำ1ห้องน้ำเซต2และห้องน้ำเซต3อยู่ด้วยกัน แล้วนั้นก็เป็นร้าน อาหาร ก็คือมีลานตรงนี้อันที่1อีกอันหนึ่งคือต้องข้าม สะพาน เดินมาตอนนี้ก็มีห้องน้ำอยู่3จุดติดกัน ก็มีแอเรียแค่นี้ แล้วก็มีลานกางเต็นท์อยู่ด้านใน ซึ่งมีกลุ่มใหญ่อยู่ เดี๋ยวลองข้ามสะพานไปดู ข้ามสะพานนี้มานะ ตรงนั้นเป็นจุดล้างภาชนะโอเคไปดูจุดล้างภาชนะกัน
ว้าวที่ตอนแรกบอกทำอยู่ใช่ไหมจุดเนี้ย
ไม่ได้ทำอยู่ทำเสร็จแล้ว
ที่เรายังไม่ทำความสะอาดเลยนะ
อ๋อใช่แต่ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะ นี่ไง ใบไม้เพียบเลย แต่ว่าวัสดุอุปกรณ์ดูดีอยู่ ส่วนโซนตรงนี้ดูเป็นดินนะไม่ใช่เป็นลานหญ้าก็มีกลุ่มใหญ่มากางอยู่แต่น่าจะไม่มีจุดอื่นแล้วอ่ะมันมีหินใหญ่ๆงั้นเดี๋ยวเราคงต้องกางตรงลานหญ้าตรงนู้นแหละ เดี๋ยวเดินขึ้นมาอย่างนี้ดีกว่า ขอเดินผ่านหน่อยนะ แล้วว่าตรงนี้เราก็น่าจะกางไม่ได้เนาะ ใช่ปะอันนี้เป็นที่ slope เลยอ่ะ ส่วนตรงนู้นน่าจะเป็นทางขึ้นไปน้ำตกเหรอคือไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่ตรงนั้น
อ้าว
ฝนตก แน่นอน
ร้านค้ามีร้านค้าสบายเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นบริเวณน้ำตกก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าบริเวณกลางเต็นท์ตรงจุดที่มันล่มเนี่ยสมาชิกกลุ่มอื่นยังเก็บของไปไม่หมดก็เดี๋ยวรอเวลาอีกสักพักหนึ่งอีกสักชั่วโมงหนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยลองไปดูสถานที่กางเต็นท์กันอีกทีหนึ่งนะฮะไปเดินเล่นกันก่อน คุณแม่บ้านจะนำทางไปนะฮะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกห้วยยาง ไปดู
โอ้
ว่าไปไกลหรือเปล่า
อืม
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
อุ้ยบนไกลอยู่เด้อ
น้ำตกชั้นที่หนึ่งอยู่โน่นแล้วก็ไปดูน้ำตก แล้วก็มีชั้นที่สอง นี่ชั้นที่หนึ่งน้ำตกอยู่นี่
มันสุขาเบอร์7เนาะ
ชั้นสอง สามสี่ห้ามีห้าชั้น เปิดให้ชมห้าชั้นเหรอ
เราจะไปถึงเบอร์ไหนจ๊ะ
เบอร์หนึ่ง
โอเค
ไปเดี๋ยวเดินไปดูเบอร์หนึ่งกัน ถึงยังอ่ะ
เรียบร้อยถึงแล้วค่ะ
ยังเพิ่งถึงทางเข้า
ยังมีความเย็นนะ
ดูไม่ไอเย็นอยู่ใต้ต้นไม้
ห้ามเก็บพันไม้ดอกไม้ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ทางเดินก็ทำเป็นชั้นๆระดับแบบดีนะ
อือฮึ
เทปูนเป็นอย่างดี ไม่ได้เป็นแบบทางธรรมชาติแบบธรรมชาติธรรมชาติอะ ทำไมเดินมาแป๊บเดียวเขารู้สึกเหนื่อยอะ
นั่นสิ
เดินมาไม่ถึง10 นาทีนะครับมาถึงป้ายน้ำตกชั้นที่1น่าจะไปทางโน้น บริเวณนี้มีห้องน้ำด้วย เป็นห้องน้ำรวมนะฮะชายหญิง คุณแม่บ้านไปจัดการมาเรียบร้อย มีอ่างล้างมือไหมไม่มี
ไม่มี
จุดเริ่มต้นเส้นทางศึกษาธรรมชาติถึงน้ำตกชั้นที่3ระยะทาง880 เมตรเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าชั้นที่1เป็นยังไง จะเดินต่อไม่เดินต่อเดี๋ยวดูอีกที ไป
นี่ไง ตรงนี้น่าจะคนเยอะ
น้ำตกชั้นที่1นะครับตรงนี้ คนเยอะเหรอ ตอนนี้มีเด็กๆเพียบเลยแสดงว่าเข้ามาไม่ไกล
อืม
เด็กมาเที่ยวเล่นได้ น้องๆหนูๆ วันนี้เรามากันวันอาทิตย์นะครับตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาประมาณ บ่ายสองครึ่ง น่าจะเป็นวันหยุดที่น้องๆมาเล่นกัน ช่วงเย็นน่าจะไม่มีคนนะ หวังว่าแต่เราก็คงไม่เข้ามา
ห้ามขึ้นก่อน ห้ามขึ้นก่อน5 โมง
<laughs> มีเจ้าหน้าที่ด้วย อันตรายน้ำลึกโปรดระวังเด็ก เดี๋ยวไปดูน้ำตกชั้น2ชั้น3นะครับอยู่ใกล้ๆชั้น1เมื่อกี้มีคนเล่นอยู่พอสมควรนะไม่อยากไปรบกวนเขา ฮะนี่คือชั้น2แล้วเหรอ
เปล่า
2 3อยู่แค่นี้เหรอ
อ๋อเหรอ
อ๋อไม่ไกลเนาะ
ใช่ไหม
นะเดี๋ยวเดินไปต่อครับ โอ้ งานของพวกผู้ชาย 1 2 3
ว่า
ไป <laughs> ไปตรงอื่นก่อนไปเนาะ
ไม่ โอเค
<laughs> นี่ไง น้ำตกห้วยยางชั้นที่2ก็คงตรงเมื่อกี้เนาะ
อืม ก็ลงตรงนี้
โอเค ตรงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเล่นนะ มีเก้าอี้แคมปิ้ง โอ้โหมานั่งบนน้ำตกเลยเท่มาก โอ้นู่นเหรอชั้นที่3อ่ะ มายืนดูแค่ตรงนี้ดีกว่า เมื่อกี้เราผ่านน้ำตกชั้นที่1ชั้นที่2มาเรียบร้อยแล้วตรงนั้นน่าจะเป็นชั้นที่3นะครับ ดูน้ำเยอะอยู่เหมือนกัน โอ้ตรงนี้เป็นอ่างใหญ่ น้ำตกห้วยยาง ชั้นที่3ตรงนู้นก็น่าจะเป็นทางขึ้นไปชั้นที่4ที่5นะครับ แต่ว่าเราอยู่แค่ชั้นนี้พอ น่าจะโอเคละ กลับลงมาถึงน้ำตกชั้นที่1แล้วนะ น้องๆกลับไปหมดแล้วไปกลับไปลานกลางเต็นท์ไปดูสถานที่ว่าพร้อมหรือยัง เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณแม่บ้านนิดหนึ่งนะว่าสนุกหรือเปล่า คุณแม่บ้านสนุกไหมครับ หนาวไหม
หนาวค่ะ
หนาวเหรอ
หนาว
โอเคตามนั้น ลงมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูลานกลางเต็นท์ก่อนว่าว่างหรือยัง ถ้าไม่ว่างเดี๋ยว คงต้องหาที่ลงแล้วล่ะ ตอนนี้ จะบ่าย 3แล้วอีก10 นาที ไหนคุณแม่บ้านเหนื่อยไหมฮะ
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
เหนื่อย โอเค ไป เหนื่อยก็ช่างคุณแม่บ้านแล้วกัน เดี๋ยวต้องไป หาที่หลับที่นอนก่อน ลุยกำลังเก็บแล้ว อ๋อ เอารถมาจอดตรงนี้ได้เหรอ ตอนโหลดของ
เนี่ย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เขาบอกว่าตอนโหลดของเอารถมาจอดตรงนี้ได้ งั้นเดี๋ยวรอเข้าไปก่อน ที่ทำการอุทยานแห่งชาติ เดี๋ยวเรารอ สมาชิกกลุ่มนี้ถอยรถ2คันนี้ออกไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ถอยรถ มา โหลดของตรงนี้นะครับ แล้วคิดว่าจากลานนี้จุดที่น่ากางที่สุดก็คงตรงที่ใต้ต้นไม้ต้นนั้นแหละ น่าจะร่มนะ ได้เลย เดี๋ยวเรารออีกสักพักนึง แล้วเดี๋ยวก็เริ่มลงมือครับ เราน่าจะได้ที่กางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวเราเลือกตรงนี้ดีกว่า หันหน้าไปทางเนินหินตรงค่ายเยาวชน ตรงนู้นเลย นะครับ ตรงนี้ตรงตำแหน่งนั้นนี่เป็นของสมาชิกกลุ่มที่แล้ว แต่ดูหญ้ามันเหมือนหายไปเยอะ เดี๋ยวเราอยากจะอยู่บนหญ้า เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ดีกว่า ไปขนของเลย ไปขนของกันเลย ระหว่างรอรถที่โหลดของออกนะ เดี๋ยวเราไปขนของกันก่อนเลยดีกว่า กางทาร์ปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขนของต่อ ตอนนี้ถอยรถมาจอดตรงจุดที่จอดรถสำหรับโหลดของแล้วนะครับ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขนของทุกอย่างลงมาจากรถแล้วก็ เอารถกลับไปจอดที่ลานจอดรถเรียบร้อย ตอนนี้ 4:30แล้วนะฮะคุณแม่บ้านปูที่นอนอยู่ด้วยความ หนาวหนาวสั่นใช่ไหม หนาวสั่นซะเหงื่อเต็มตัวเลย <laughs> นะอุปกรณ์วันนี้เอาโต๊ะตัวนี้มากางเมื่อวานพอดีมีโต๊ะอยู่ข้างๆ ตัวใหญ่เลยของอุทยานเราก็เลยไม่ได้กางตัวนี้นะครับตัวนี้วันนี้ใช้ตัวนี้ ระหว่างนี้เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันดีกว่า ที่บอกดูรีวิวมานะครับห้องน้ำมี1เซต2เซตและ3เซต นะครับ แต่ห้องน้ำเซตที่มีห้องอาบน้ำคือห้องน้ำทางซ้ายสุดนะครับ ตรงกลางกับทางขวามือเนี่ย จะมีเฉพาะสุขา เดี๋ยวไปดูห้องน้ำทางขวามือสุดก่อนนะฮะ เข้าใจว่าที่นี่มีห้องน้ำเยอะเพราะว่ามีน้ำตกให้เล่นด้านในด้วยนะครับน่าจะมีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวในตอนกลางวันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีห้องสุขารองรับเอาไว้มากพอสมควร ห้องนี้เป็นห้องสุขาดูค่อนข้างเก่าหน่อยนะครับ layout เก่าข้างในมี อ่างล้างหน้า1อ่างแล้วก็มีห้องส้วมอยู่3ห้องนะครับ ห้องนี้เป็นแบบนั่งยอง นั่งยองและห้องสุดท้ายเป็นแบบ นั่งราบนะครับทางฟากนี้ก็จะมีเพียงแค่3ห้องตรงนี้ ส่วน ห้องน้ำเซตที่2ผู้หญิงจะอยู่ทางซ้ายมือเป็นอาคารหนึ่งผู้ชายก็จะเป็นขวามืออีกอาคารหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำ ผู้พิการนะครับด้านหลังก็จะเป็นโถฉี่ นะครับ โถฉี่แบบนี้ โอเค ส่วนด้านในก็จะมีอ่างล้างหน้าล้างมือนะครับ3อ่างมีโถฉี่ด้านในด้วย แล้วก็มีห้องส้วมนั่งราบ1นั่งราบ2แล้วก็นั่งยอง1ก็มี3ห้องประมาณเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปดู อีกห้องหนึ่งทางซ้ายสุด ตามที่บอกมีห้องอาบน้ำด้วย จะเป็นยังไง ตรงนี้คือห้องน้ำทางซ้ายสุดนะครับเป็นอาคารเดียวแต่แบ่งซีกเป็น2ฟากนะครับ ชายกับหญิงชายอยู่ทางซ้าย ตรงนี้มีห้องน้ำผู้พิการด้วยนะครับ มีราวเหล็กเดินออกรอบนอก ด้านหลัง เป็นที่ปัสสาวะชายนะครับแต่เป็นรางนะฮะ รางปูน ส่วนด้านในก็จะมี ทั้งหมด5ห้องนะครับห้องนี้เป็นห้องอาบน้ำใหญ่แล้วก็มี ห้องส้วม นั่งราบ1อ๋อโทษทีนั่งยอง1อาบน้ำได้ ยอง2อาบน้ำได้ ราบ1อาบน้ำได้ ราบ2อาบน้ำได้นะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำ ในห้องนี้กันว่าน้ำออกแรงหรือเปล่าตรงนี้มี ถังให้ตักอาบได้ด้วยนะฮะสำหรับคนชอบตักอาบส่วนฝักบัวเนี่ยไอ้ตรง ที่ทำให้เป็นละอองฝอยนี่มันหลุดไปแล้วเดี๋ยวลองเปิดน้ำดูนะ โอ้ยน้ำแรง อาบสบายฮะน้ำแรงอย่างนี้ โอเคก็ประมาณนี้ห้องน้ำ ส่วนที่ล้างจานเนี่ยอย่างที่ดูไปตอนแรกเนี่ยมันจะมีสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนู้น ก็จะกางเต็นท์ได้เป็นค่ายเยาวชนก็จะมี อ่างล้างจานอยู่บริเวณตรงนั้นที่ อลังการเลยนะครับแต่ว่าใกล้ๆตรงบริเวณที่เรากางเต็นท์เนี่ยบริเวณจุดที่ทิ้งขยะตรงนี้ ก็จะมีอ่างล้างจานได้ด้วยเช่นกัน ก็เป็นอ่างเดียวนะฮะก็สะดวกดีไม่ต้องเดินไปไกลตรงนู้นคุณแม่บ้าน ก็เดินไปตามทางแล้วก็ไปล้างจานตรงนั้นได้เลยนะครับ ฝั่งนู้นก็มีที่ทิ้งขยะเหมือนกัน แล้วก็มีอ่างล้างจานได้
เดินการดำเนินการ
เดี๋ยวนั่งพักก่อน โอ้ยร้อน เปิดพัดลมดีกว่า
โอ้ย
วันนี้เรามาถึงตอนบ่าย 3 โมงนะฮะ ไปวนหาวุ้นในลูกมะพร้าวมา สุดท้ายหาไม่เจอ วิ่งเลยไปถึงบางสะพานนู่นเลย
เที่ยว ขับรถเที่ยว
ขับรถเที่ยวไปเป็นชั่วโมงเลย
เฮ้ย
แต่ก็อาจจะดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามาถึงเนี่ย จะมีบริเวณที่ลานเนี่ย ก็จะยังมีกลุ่มก่อนหน้ายังไม่ได้เก็บไปเนาะ เราก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันว่าจะกางตรงไหนดี จังหวะเวลาเหมาะสม
แน่นอน
ไงล่ะเมื่อกี้ไม่พอ ตอนนี้เต็มกระทะ กินกันกี่คนนะ
สองคน
สองคนเหรอ
แย่แล้วอ่ะค่ะคุณขา
ก็กินไปเถอะไม่ต้องอดหรอก
เหรอ เออ
ไม่ต้องเผื่อให้ หิวก็กินไปเยอะๆ
เออ
ห้ามนะ 3 คำอิ่มอ่ะ
สายอ่ะ ดูมันเยอะมากเลย ค่ะ จานโคตรจิ๋ว
6 โมงกว่าอุณหภูมิ 28.4 นะ คืนนี้น่าจะลงไปถึง 26.5 เหมือนเมื่อคืน เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกัน ตอนนี้จะ 2 ทุ่มแล้วนะฮะ อุณหภูมิตามที่เห็นเลยครับ 26.2 ถือว่าเย็นใช้ได้นะครับ เปิดพัดลมเบาๆ อากาศเย็นก็กำลังสบายตัวเลยฮะ ก็คืนนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะนั่งเล่นแล้วคงจะเข้านอนแล้ว นั่งเล่นโทรศัพท์ไป ที่นี่มีสัญญาณ True นะฮะ AIS เนี่ยมีอยู่แล้วตามป่าตามเขา แต่สำหรับที่นี่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางมี True ใครใช้ True ก็สบายเลยนะครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้วครับคืนนี้ เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ 27.7 ว่า สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ 8:15 แล้ว อุณหภูมิ 27 กว่า ผู้คนเยอะแยะเลยตอนนี้ เมื่อคืนอากาศดีนะครับ แต่ว่าเต็นท์ที่เราเอามาเป็นโคแมนนะ อากาศไม่ค่อยเข้าไปข้างในเลย ก็เลยต้องเปิดพัดลมช่วยอย่างรุนแรง เหงื่อออก ดีที่มี power box มาช่วยนะ ใช้ power box เสียบกับพัดลมแบตเตอรี่ ก็เลยมีไฟให้ใช้ทั้งคืนเลยนะครับ เมื่อคืนที่เรานอนก็มีกลุ่มใหญ่อยู่กลุ่มนะ หัวเราะกันอยู่ทั้งคืนเหมือนกันยันตีสอง ก็แต่เสียงก็มาเป็นระยะระยะนะฮะ ผสมกับเสียงตุ๊กแกที่ร้องทั้งคืนเหมือนกัน แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดี ไม่มีปัญหาอะไร แล้วคุณแม่บ้านเนาะ
จ้ะ
ใช่ <laughs> ตอนนี้เก็บของออกจากเต็นท์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆพยายามเคลียร์ เดี๋ยวคุณแม่บ้านทำอาหารเช้านะครับ จะหุงข้าวตอนไหนอะ
เอาเลยไหม
จะหุงข้าวก่อนหรือทำข้าวก่อน หุงข้าวก่อนดีกว่าใช่ไหมงั้นซาวข้าวให้หน่อยได้ไหม โอเค เดี๋ยวจะทยอยเก็บของครับจ้า ตอนนี้แดดจ้าเลยนะฮะ ตรงที่เรากางทาร์ป คุณแม่บ้านย้ายไปทำกับข้าวตรงที่ร่มแล้ว ไปดูซิวันนี้คุณแม่บ้านจะทำกับข้าวอะไร วันนี้ทำกับข้าวอะไร อันนี้ผักบุ้งไฟแดงนะ แล้วเดี๋ยวอีกเมนูก
แต่แรง แต่ไฟไม่แรง
็
กะหล่ำปีเรียบร้อยแล้วฮะ
อ้าวกะหล่ำปีผัดน้ำปลาเสร็จแล้วเหรอ
โน่น ดูโน่น
อ๋อ อันนี้ผักบุ้งไฟแดงนะ แต่ว่า
ไฟอาจจะไม่แรงพอ
ผักบุ้งไฟอ่อน คุณแม่บ้านนั่งทำตรงนี้ร่มๆนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับข้าววันนี้ตอนเช้ามีผัดผักบุ้งไฟแดงไฟอ่อนกะหล่ำปีน้ำปลา หมู กระเทียมทอด ไข่เจียวหมูสับค่ะ
ล้างตู้เย็นวันนี้เคลียร์ของออกหมดแล้ว คุณแม่บ้านทำเองหมดเลย4อย่างสุดยอดมากเลยอะ โอเค อาหารนี่เดี๋ยวเรากินบางส่วนแหละ แล้วก็ส่วนที่เหลือถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวเราเก็บใส่กล่อง ไปกินตอนช่วงเที่ยงบ่ายๆเหมือนเดิม ตอนเดินทาง โอเค กินข้าวกันครับ ตอนนี้จะเที่ยงแล้วนะฮะ เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปคุณแม่บ้าน
ไปค่ะ
เดี๋ยวไปทิ้งขยะนะฮะ เราเก็บของแล้วก็เดินทางกลับแล้วล่ะครับ ได้พร้อมเอาเดินทาง
พัดลมคู่มิตร
อารมณ์คู่มิตรยังกระดูเลขเลยอ่ะ <laughs> อารมณ์คู่มิตร
พัดลมคือสิ่งจำเป็น
อากาศพอสมควรนะ ตอนนี้น่าจะ30กว่าองศาแล้ว โอเค คลิปนี้มากางเต็นท์ที่ อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางนะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆของช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ